จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่มีการเริ่มผ่อนคลายไปบ้างแล้วในบางมาตรการ ผู้คนที่หวังจะได้ไปเที่ยวสัมผัสธรรมชาติก็เริ่มหาแหล่งพักผ่อนหย่อนใจ ซึ่งถือเป็นปีประจวบเหมาะกับทางจังหวัดและตามสถานการณ์ที่ต่างๆก็เริ่มมีการมารองรับคนที่อยากจะไปเที่ยว รวมไปถึงโปรโมชั่นต่างๆ ซึ่งวันนี้ทางทีมข่าว INN ได้สอบถามไปยังนายชัยธวัฒน์เนียมสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดเลย ถึงมาตรการต่างๆที่จะดึงนักท่องเที่ยวเข้ามา เพราะทางจังหวัดเลยเองก็เป็นหนึ่งในจังหวัดที่ผลจากโควิดทำให้นักท่องเที่ยวลดลงไปอย่างมาก นายชัยธวัฒน์เนียมสิริผู้ว่าราชการจังหวัดเลยกล่าวว่าในส่วนที่เป็นแผนปฏิบัติการของจังหวัดคือเรื่องของการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้เพราะว่าของจังหวัดเลยมีจุดเด่นอยู่สองด้านด้านการเกษตรซึ่งต้องมีการไปต่อยอดให้กับพี่น้องเกษตรกรให้ทำการเกษตรที่มั่นคงยั่งยืนขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเพาะปลูกพืชเศรษฐกิจและพืชที่จะต้องมาเป็นอาหารปลอดภัยกับอีกประเด็นที่สำคัญไม่แพ้กันคือเรื่องของการท่องเที่ยวค่ะเพราะจังหวัดเลยเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวอยู่แล้วซึ่งที่ผ่านมาก็ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นอย่างมากซึ่งก็จะมีการฟื้นฟูการจัดกิจกรรมท่องเที่ยวสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆแล้วก็จะมีการนำเรื่องราวของวัฒนธรรมประเพณีต่างๆมาจัดเป็นกิจกรรมเสริมเพื่อที่จะกระตุ้นผู้คนให้ออกมาจับจ่ายใช้สอยกันมากบ้างซึ่งในภาคใหญ่ๆของจังหวัดก็จะดำเนินการอยู่สองอย่างนี้เป็นหลักค่ะ นายชัยธวัฒน์กล่าวว่าในการเตรียมการจัดการนั้นณขณะนี้ยังไม่ได้มีการพูดคุยกันอย่างชัดเจนเพราะว่าจะต้องรอในเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า อีกสักพักซึ่งหลังวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์อาจจะได้เห็นทิศทางที่ชัดเจนมากขึ้นว่าจะสามารถจัดกิจกรรมอะไรบ้างแต่ถึงอย่างไรก็ตามหากจะมีการจัดกิจกรรมจัดอีเวนต์ต่างๆซึ่งจะจัดได้หรือไม่ได้นั้นก็ต้องรอแนวทางอีกครั้งเพราะว่ายังมีงานประเพณีที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสงกรานต์เรื่องของงานบุญประเพณีผีตาโขนงานบุญซัมฮะซึ่งเป็นประเพณีฮีตสิบสองคองสิบสี่ของภาคอีสานอยู่แล้วแต่สุดท้ายแล้วก็คงต้องรอดูปัจจัยหลักก็คือสถานการณ์ของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ว่าหลังจาก สิบห้า กุมภาพันธ์ที่จะมีวัคซีนแล้วจะเป็นอย่างไรต่อไปและในเรื่องการผ่อนคลายหลักจะทำให้สามารถดำเนินการอะไรได้บ้างค่ะ นายชัยธวัฒน์กล่าวว่าตั้งแต่ช่วงก่อนปีใหม่นั้นมีคนได้รับเชื้อเจ็ดคนซึ่งคนสุดท้ายรักษาหายและส่งตัวกลับบ้านแล้วทำให้จังหวัดเลยไม่ได้พบผู้ติดเชื้อมาเป็นเวลา ยี่สิบ กว่าวันในขณะเดียวกันเราก็ได้มีการคัดกรองที่ยังทำอยู่อย่างเต็มรูปแบบคือในเรื่องของการค้นหาเชิงรุกในกลุ่มคนที่คาดว่าน่าจะเป็นกลุ่มเสี่ยงต่างๆได้มีการจัดตั้งอาสาสมัครห้าทหารเสือเพื่อตรวจหาอยู่ทุกวันเพื่อที่จะเอามาสืบสวนซึ่งถ้าหากเสี่ยงมากก็จะขอความร่วมมือในการตรวจแต่ถ้ายังไม่มีอะไร ก็จะให้คำแนะนำสังเกตตัวเองซึ่งทางจังหวัดก็ได้ใช้วิธีการนี้เป็นหลักในการป้องกันอยู่แล้วในช่วงนี้หากใครสนใจมาเที่ยวก็สามารถมาได้ตามปกติซึ่งนอกจากจังหวัดสมุทรสาครจังหวัดเดียวที่ยังมีมาตรการควบคุมสูงสุดแต่ถ้าเป็นจังหวัดอื่นก็ยังสามารถเดินทางได้หมดค่ะและเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาตัวเลขของนักท่องเที่ยวเองโดยเฉพาะที่อำเภอเชียงคานเริ่มมีการขยับขึ้นเริ่มฟื้นตัวขึ้นมาบ้างแล้วหลังจากไม่มีนักท่องเที่ยวเลยในช่วงที่ผ่านมาแต่พอมาถึงจังหวัดเราก็ต้องมีมาตรการคัดกรองตามที่สบคกำหนดอย่างเข้มข้นต่อไป